ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม นอยลาวเมื่อวานเข้าไปรอบพิเศษรอบแรกคือศูนย์เก้าเด้อจ้าเด้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตัวกลับ ปกติบ่มาท่านผู้ชม เข้า วี ไอ พี สองหนึ่ง หนึ่งสองตัวกลับหนึ่งหกตัวกลับเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้เขาตัวกลับหมดเลยท่านผู้ชมเด่นหนึ่งและสองวิ่งสองรูดสองมาตามนัดเนาะจ้าเนาะสองหนึ่งและหกหนึ่ง ลาวพัฒนาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเข้าไปที่ศูนย์เก้าตัวกลับ ลาวพัฒนาเก้างวดติดแล้วเด้อจ้าเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่ถือดีใจนำท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เอาคืนแล้วเนาะจ้ะเนาะได้ปลาทูหลายเข่งกันอยู่ท่านผู้ชมสำหรับเมื่อวานนี้ น้อยเอาคืน ได้เล่าอีกท่านผู้ชม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อจ้ะเด้อลาวพัฒนาเก้างวดติดแล้วซึ่งลาวพัฒนาบ่เคยเข้ายาวขนาดนี้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้สามตัวก็พลาดไปเนาะจ้ะเนาะสามตัวพลาดไป ไม่มีสามตัวเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เข้าแค่สองตัวท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกเอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ สนับสนุนทางช่องแอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์และไม่ข้ามโฆษณา หากท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสินค้าก็สั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพและยาสีฟันสมุนไพร เอาท่านผู้ชม แอดมินฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยมีเพจนะคะ ฝากไปกดติดตามทางเพจให้นำแน่เด้อจ้าเด้อหนูน้อยแฟนเพจทางเพจ Facebook แล้วก็หนูน้อย channel ทางช่อง YouTube ช่องใหญ่ช่องหลักเด้อจ้าเด้อ มารับชมแนวทางตัวเลขกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวม ประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นจับวินนะคะ ห้าหกศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เด่นห้าและหก วิ่ง รูดห้านะคะ สิบห้าคู่วินห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม และสองสาม ถ้ามื้อนี้แนวทางตัวเลขเขาค่ะ เขายาวเลยนะจ๊ะเนาะ ยาวๆไปเลย หกคู่เด่นเน้นเจาะ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม และหกสาม บ่ต้องรอแต่รัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่รอแต่รัฐบาลไทย บ่ต้องรอแต่รัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอย ได้ลุ้นทุกวันนะคะ แนวทางเลขฮานอยได้ลุ้นทุกวันท่านผู้ชม ท่านใดที่เขามาพบมาพ้อกับแอดมินหนูน้อยแล้วโชคดีทุกคนท่านผู้ชม ถูกเลขฮานอยทุกวันแน่นอนนะจ๊ะเนาะ สำหรับแนวทางเลขฮานอยก็มีหลายตัวแน่ท่านผู้ชม รวมสามรอบ แต่ว่าได้ซุมื้อเด้อท่านผู้ชม ได้ทุกวัน นอกจากมื้อใดเลขหลุดนะจ๊ะเนาะ วันไหนที่เลขหลุด บ่ค่อยหลุดเด้อท่านผู้ชม ไม่ค่อยหลุดนะคะ ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุดเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามาพบมาพ้อแล้วโชคดีทุกคนท่านผู้ชม ถูกเลขฮานอยทุกวันแน่นอน ไม่ต้องรอแต่รัฐบาลไทยเด้อจ้าเด้อ เด่นห้าและหกวิ่งห้ารูดห้า หกคู่เด่นเน้นเจาะห้าหกห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสามและหกสาม ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวแล้วจ้าเด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ ต่อมาก็จะเป็น ชุดสามตัวเนาะจ้ะเนาะจับให้ ตามคำขอท่านผู้ชม บางท่าน เพิ่นก็จับบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะบางท่านเพิ่นก็จับบ่เป็นเด้อจ้าเด้อ สามตัวตรงโต๊ด ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่เด้อจ้าเด้อมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ท่านผู้ชม ตัวนี้แอดมินเขียนผิดไป น้อยหนึ่งเด้อท่านผู้ชม เป็นหกศูนย์สามเด้อจ้าเด้อเลขตัวนี้เป็นหกศูนย์สามนะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอท่านผู้ชมแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่แนมบ่เห็นก็แคปหน้าจอ ไปขยายเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ต่อมาแอดมินหนูน้อยโฆษณาขายยาสีฟันกาแฟเด้อจ้าเด้อ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วสนใจสินค้าทางร้านบ่ว่าจะเป็นยาสีฟันกาแฟนะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรไลกุ๊บนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆลองสั่งยาสีฟันกับแอดมินไปใส่เบิงเด้อท่านผู้ชม เพียงหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่สั่งสองหลอด ส่งฟรีนะคะต่อมาก็จะเป็น กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ สำหรับท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะแอดมินหน่อยก็มีกาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีเขาชะงมและโมโนเขาชะงมนะคะแก้ปวดเมื่อย ตามร่างกายเด้อจ้าเด้อ หากท่านใดที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืด ลองทานกาแฟตัวนี้เบิ่งท่านผู้ชม กาแฟเขาชะงมสมุนไพรนะคะสกัดจากเถาวัลย์เปรียง สามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นโมโนนะคะ โมโน บำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น บำรุงสายตาและผิวพรรณเด้อจ้าเด้อ หากท่านใดที่สนใจก็ โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์นะคะกาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาทสั่งสองกล่อง สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ทั่วประเทศไทยแล้วจะเด้อส่งฟรีแบบโอน แบบโอนทุกอย่างส่งฟรี หากท่านใดจะสั่งครีมฝ้าขาวตอนนี้แอดมินเลิกขายครีมแล้วเด้อจ้ะเด้อตอนนี้บ่มีครีมขายแล้วเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่ จะสั่งครีมบ่ต้องโทรมาสั่งเด้อจ้ะเด้อตอนนี้แอดมินเลิกขายครีมแล้ว เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้โชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ